ว้าว ดูสิครับเพื่อนๆเรามาอยู่ของเล่นเยอะแยะเลย แล้วเราจะมาเปิดกล่องเจ้าของเล่นชิ้นนี้ด้วย เป็นรถพยาบาลนั่นเองครับอาจจะมีสีแดงและก็สีขาว จะได้สีอะไรครับ ได้สีขาวครับ ว้าวดูครับ ตัวต่อไปครับ มาดูเจ้าคิงคอง นี่ลูกคิงคอง อันนี้แม่คิงคอง นี่ก็เป็นเจ้าไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัส ตัวนี้ก็คือเจ้า ผึ้งนะครับผึ้งชนถอย เอา อันนี้ก็ เจ้า แรปเตอร์ ตัวต่อไปเป็นเจ้าไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์คอยาว และนี่ก็เป็นเจ้าคอยาวอีกหนึ่งตัว แล้วก็มีสุนัขตำรวจ โอเคเราเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย